สวัสดีนะครับ ลูกค้าร้าน Performace Upgrade ลูกเพจทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับระบบเบรกนะฮะ อันนี้เป็นรถ Mazda CX-5 นะฮะ ตอนลูกค้าขับเข้ามายังไม่ถอดล้อเนี่ย ผมบอกลูกค้าพอเดินดูรอบรถเนี่ยฮะดูสภาพเขาบอกมีปัญหาเรื่องเบรกไม่อยู่แล้วเบรกมีเสียงดังนะฮะ ผมพอเห็นสภาพล้อหลังซ้ายเนี่ย จุดที่ขาวๆแบบเนี้ย ผมบอกลูกค้าแต่ตอนก่อนถอดล้อเลย ว่ามีปัญหานะครับล้อเนี้ยผ้าเบรกหมด ลูกค้างงเป็นไปได้ยังไงพี่ ปัญหาแบบนี้เนี่ย มันเป็นอาการที่ฟ้องจากพยาสิทธิภาพปกติ เนื่องจากว่าถ้า ผ้าเบรกมียังมีเนื้อผ้าอยู่ไม่ได้สึกถึงเนื้อเหล็กนะฮะจานจะเป็นลักษณะมันวาวไม่ขึ้นเป็นคราบขาวๆอย่างนี้นะครับ อาการผ้าเบรกหมดเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวผมหยิบผ้าเบรกตัวอย่างให้ดูนะครับ ที่ผ้าเบรกหมด เห็นไหมครับ อันนี้คือผ้าเบรกที่ใช้งานมาหมดเกลี้ยง เนื้อผ้าแทบไม่เหลือเลย เป็นเนื้อเหล็กขูดเนี่ยนะฮะ เห็นไหมเหล็กขูดกับเหล็กเนี่ยมุมอย่างเงี้ยมุมปลายเนี่ยนะครับ เหล็กขูดกับเหล็กเนี่ยก็จะทำให้เห็นเลยว่า เนื้อเหล็กฝั่งนี้ก็ขาวฝั่งนู้นก็จะเป็นสีขาวๆเหมือนกันนะฮะ ตรงไหนที่ยังมีเนื้อผ้าเบรกอยู่ก็จะเป็นสีมันวาวอย่างนี้ปกตินะฮะ อันนี้คือ การมองเห็นสภาพภายนอก จากประสบการณ์ที่เรามองเห็นเองได้เลยนะฮะ เรื่องนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องไปดูระดับน้ำมันเบรกนะครับ ไปดูระดับน้ำมันเบรกนะครับ ก็เป็นตัวฟ้องได้ ว่าจานผ้าเบรกหมดนะฮะจนกินถึงเนื้อจาน อันนี้ เราอาจจะต้องเจียจานหรือถ้าจานหมดสภาพจริงๆ จนคดเละสภาพเสียสภาพก็เปลี่ยนไปจานเบรกใหม่นะฮะ ลูกค้าท่านใด ดูคลิปแล้วถูกใจสามารถกด Subscribe ที่ Performace Upgrade Channel ของเราได้ เพื่อได้รับรู้ข่าวสารใหม่ๆจากร้านเรานะฮะ แล้วก็ท่านใดต้องการนัดคิว ซ่อมแซมหรือโทรสอบถามข้อมูลเนี่ยนะครับ สามารถโทรได้ที่เบอร์ 0893659156 แล้วก็นัดคิว Line Official ID @ มีตัว @ ก่อนนะฮะ แล้วก็ Performace Upgrade ติดกัน โอเค ขอบคุณนะครับที่รับชม ทุกท่าน สวัสดีครับ